มาอีกครั้งกับความอร่อยที่คัดสรรจากรายการครัวคุณต๋อยใน Pepsi presents ครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โป ซีซั่น 2
กลับมาทั้งทีเรามีดีกว่าความอร่อย เพราะเราคือครัวคุณต๋อย ความอร่อยที่ผมการันตี
ครั้งนี้จะเป็นการรวมความอร่อยที่เป็นที่สุด เป็นการรวมเมนูอาหารจานเด็ดๆจากทั่วประเทศไทย รวมกันอยู่แล้วในงานนี้งานเดียว
ครั้งนี้นะครับ ความอร่อยจะซาบซ่าสุดพิเศษ ร้านอาหารทั้งหมดไม่ใช่ร้านที่ออกในเทศกาลอาหารทั่วไป เพราะนี่คือครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปเท่านั้นครับ
ครั้งนี้ความอร่อยจะมหึมา เพราะเราจัดเต็ม จัดใหญ่ สะดวกสบายสุดๆ มีพื้นที่ให้ช็อปชมและชิม จนเต็มอิ่มจุใจ
23-26 กุมภาพันธ์นี้ พบกันที่ฮ9 Impact Forum เมืองทองธานี คัดสรรความอร่อยอย่างเป็นทางการโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย dtac Reward ฟรีความสุขให้ทุกคน โอช้อปปิ้งหนึ่งเดียวที่คุณมั่นใจ ร่วมสนับสนุนความอร่อยโดย Impact เมืองทองธานี FM 106 วิทยุครอบครัวข่าว แอปพลิเคชันครัวคุณต๋อย นิตยสารครัวคุณต๋อย
เพราะเราคือเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของการรวบรวมที่สุดของอาหารอร่อย งานนี้ถ้าไม่ไป ถือว่าพลาด
จัดเต็มความอร่อยโดยสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 และรายการครัวคุณต๋อย